ข้อ หนึ่งจุดเก้า ผลของน้ำหนักลูกสูบ ต่อความดันในกระบอกสูบ จากรูปนะครับ จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นลูกสูบแล้วก็กระบอกสูบนะฮะ ลูกสูบก็คือ piston นะฮะกระบอกสูบก็คือ cylinder นะฮะถ้าภาษาอังกฤษเนาะลูกสูบก็คือตัวนี้นะตัวสีแดง ที่จะวิ่งขึ้นลงภายในกระบอกสูบที่อยู่ด้านนอกสีดำตัวลูกสูบเนี่ยมีพื้นที่หน้าตัดนะและมวลนะครับของลูกสูบเนาะลูกสูบก็คือสีแดงเนาะตัวสีแดงตัวนี้ พื้นที่ตัดเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ให้เป็น A นะครับมวลนะครับเป็น หกสิบ กิโลกรัมให้เป็น M ดังรูปข้างล่างนะครับ ความดันบรรยากาศนะ พี เอ ที เอ็ม ให้เป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ด บาร์ หน่วยเป็นบาร์เนาะแล้วก็กำหนดค่า G มานะครับความเร่ง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกคือค่า G เนาะ เก้าจุดแปดหนึ่ง จงหาความดันภายในกระบอกสูบนะครับหา P เนาะ P ในกระบอกสูบก็คือตัวนี้ เท่าไหร่นั่นเอง เริ่มต้นด้วยการหาว่าโจทย์ต้องการอะไรนะครับ จงหา P นะว่าเท่ากับเท่าไหร่ความดันที่อยู่ใน กระบอกสูบครับ แล้วก็กำหนดตัวแปรอะไรมาให้เราบ้างนะครับก็จะมีพื้นที่หน้าตัดใช่ไหมครับของกระบอกสูบ มีอะไรครับมีมวลนะครับ หกสิบกิโลกรัม แล้วก็มีความดันบรรยากาศนะครับให้มาเป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ด บาร์ จะเห็นว่านะครับ ตัวลูกสูบเนี่ยอยู่ในสภาพสมดุล ดังนั้นสมการที่ใช้ก็คือสมการ สมดุลแรง นะครับเนื่องจากว่าความดันกับแรงเนี่ยมันมีความเกี่ยวเนื่องก็คือ P เท่ากับ F ส่วนด้วย A เนาะความดันก็คือแรงหารด้วยพื้นที่นะครับ เราจะเขียนสมดุลของแรงของวัตถุอะไรนะวัตถุที่เราสนใจก็คือตัว ลูกสูบเพราะมันลอยอยู่ ดังนั้นเราจึงนำลูกสูบเนี่ยมาเขียนเป็น free body diagram นะครับ Free body diagram ก็คือ สมดุลแรงของวัตถุที่เราสนใจนี่คือลูกสูบนะ อยู่ภายใต้แรงอะไรบ้างนะครับแรงตัวแรกก็คือแรงจากตัวน้ำหนักของมัน เรียกว่า เอ็ม จี แรงที่สองเกิดจากแรงของความดันทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ F เท่ากับ P คูณ A ถูกไหมครับ จากสมการ ข้างบนนะ แรงจากข้างล่างก็คือแรงที่อยู่ใน กระบอกสูบ จะสร้างความดันนะครับ สีส้มนี้เนาะสีส้มนี่คือความดันที่เท่ากัน ซึ่งความดันเนี่ยจะถูกเปลี่ยนให้เป็นแรง อาจารย์ให้เป็นสีเขียวเนาะ เป็น เอฟ หนึ่ง เท่ากับ P คูณกับ A ขณะเดียวกันด้านบนนะก็จะมี ความดันที่กด ลงมาจาก ตัว บรรยากาศนะครับที่กดลงมา อาจารย์ให้เป็นสีม่วงแล้วกันนะครับ ความบรรยากาศก็จะกดลงมา ด้วย เอฟ สอง เท่ากับ พี เอ ที เอ็ม คูณกับ A ด้วยนะฮะ สมการสมดุลแรงนะครับ บอกว่าสมดุลแกน y ถูกไหมครับเท่ากับศูนย์ แกนตั้งเป็นบวกนะครับก็จะได้ เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง ลบ เอ็ม จี เท่ากับศูนย์นะ มาดู เอฟ หนึ่ง ครับตัวแรก เอฟ หนึ่ง ก็คือ พี เอ ถูกไหมครับ P คือสิ่งที่เราต้องการหา A คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ที่เขากำหนดมาจากข้างบนนะครับ ตัวที่สองก็คือ เอฟ สอง เอฟ สอง มาจาก พี เอ ที เอ็ม คูณกับ A พี เอ ที เอ็ม มีหน่วยเป็นบาร์ถูกไหมครับ บาร์นะครับ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนบาร์ให้เป็น กิโลนิวตันต่อ ตารางเมตร นะหรือกิโลปาสคาลเนาะกิโลปาสคาล หนึ่งบาร์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่จำได้ไหม หนึ่งร้อยกิโลปาสคาล นะครับหรือ หนึ่งแสน ปาสคาลเนาะ เพราะฉะนั้นจุดเก้าเจ็ดจะต้องถูกคูณด้วยเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย เพื่อให้กลายเป็นกิโลปาสคาล หรือกิโลนิวตันเมตรกำลังสองนะครับ แล้วก็คูณกับพื้นที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะ ลบกับ M คือ หกสิบ คูณกับ G เก้าจุดแปดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้หน่วยเป็นอะไรจำได้ไหม เอ็ม จี หรือ เอ็ม เอ หน่วยเป็น นิวตันนะครับ ดังนั้นต้องหาร หนึ่งพัน ให้กลายเป็นกิโลนิวตันนะครับ เท่ากับ ศูนย์นะ ย้ายสองสมการทั้งหมดนะ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง กิโล ปาสคาล หรือเท่าไหร่ฮะ หนึ่งจุดหนึ่งสอง บาร์